ประเภทที่5นะครับประเภทที่5เนี่ยก็เป็นประเภทที่เกี่ยวกับค่าเช่านะครับค่าเช่าผิดสัญญาเช่าซื้อซื้อขายเงินผ่อนต่างๆกดตรงนี้เข้าไปนะครับเวลาได้รับค่าเช่ามาเนี่ยนะครับจะก่อเงินได้ให้ถูกเนี่ยต้องรู้ว่าเป็นการเช่าอะไรนะครับซึ่งการให้เช่าแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีผลการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาที่แตกต่างกันไปนะครับสมมุติว่าให้เช่าบ้านเช่าคอนโดก็จะอยู่ในกลุ่มเช่าบ้านลงเรือนนะครับตรงนี้ส่วนอันอื่นที่เป็นที่ดินเป็นยานพาหนะทรัพย์สินอื่นต่างๆหรือผิดสัญญาก็เลือกตามเมนูของเราไปนะครับส่วนของการเช่าบ้านนะครับสมมุติว่ามีให้เช่าอยู่แล้วนะฮะทั้งปีไม่รู้จะรวยไปไหนนะฮะสมมุติว่าในเคสนี้นะครับบางเคสเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เงินได้ของเราหรือรายได้ของเราเนี่ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายด้วยแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยในช่องภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยเขาจะเขียนว่าหากไม่มีให้ใส่ศูนย์นะครับแล้วก็เลขผู้จ่ายเงินได้ถ้ามีนะครับกรอกไปก็ดีสำหรับเงินได้บางประเภทนะครับพอคุณไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายแล้วคุณไม่มีเลขผู้จ่ายเงินได้เนี่ยสามารถปล่อยว่างๆแบบนี้ได้นะครับถ้ารายได้ประเภทนั้นเนี่ยมันเป็นรายได้ที่ไม่ได้ถูกหักภาษีณที่จ่ายจริงนะครับไม่ได้ถูกหักจริงแล้วเราไปตามหาเลขผู้จ่ายเงินได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกรอกนะครับกรอกหักหน้าที่จ่ายเป็นศูนย์แล้วก็ปล่อยช่องเลขผู้จ่ายเงินได้ว่างไว้แบบนี้สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาเลือกเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายนะครับเหมือนเดิมหักแบบเหมาหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับก็เลือกตามที่เรามีนะครับแบบไหนเลือกให้เหมาะสมตามนั้นแล้วก็มาเช็คข้อมูลตรงรายละเอียดการคำนวณได้เหมือนกันนะครับดูบันทึกไปนะฮะ